ให้ถุง เอาไปถุงมะเขือพวง
ซื้อมะเขือมาเหรอ
ใช่ ว่าจะไปใส่แกงเขียวหวาน ลืม น้ำยาป่า กะทิตีนไก่จ้า กะทิตีนไก่เราก็มี เขียวหวานไก่จ้า
เดี๋ยวด้านในก่อนได้จ้า ขายแล้วจ้า
เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง
บำรุงให้กินนม
นมก็กินทุกวันนั่นแหละ
บูดด้วย
ไม่บูด
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ไม่
แหม ที่บอกไม่บูดไม่เปรี้ยว